สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KRIRK News กับพี่บุ๋ม
พี่แนนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มหาวิทยาลัยเกริกมีข่าวสารกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะไปค่ะ
ค่ะค่ะ
ข่าวแรกค่ะพี่บุ๋ม
ค่ะเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กระแสชนะวงศ์ค่ะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริกค่ะ อาจารย์หวังฉางหมิง รักษาการรองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษนะคะ และคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเกริกค่ะ ได้เป็นประธานในการเปิดหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชิงบูรณาการนะคะ และได้เข้าร่วมพิธี ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการค่ะ MOU นะคะกับหน่วยงานในแวดวงการท่องเที่ยวหลายหน่วยงานค่ะ เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาของหลักสูตรท่องเที่ยวให้กว้างขวางขึ้นค่ะพี่แนนคะค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการจัดเสวนาทางวิชาการค่ะ เรื่องทางเลือกทางรอดความท้าทายใหม่ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยค่ะ
ค่ะ หลักสูตรนี้นะคะ เปิดตั้งแต่ป.ตรีนะคะป.โท อันนี้ป.เอกนี่ยังไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกแต่ว่าป.ตรีนะคะ
ค่ะ
พิเศษตรงที่ว่าถ้าใครเรียนหลักสูตรนี้จะได้บัตรมัคคุเทศก์เลย โดยที่ไม่ต้องไปสอบด้วย
โอ้
มันน่าสนใจตรงนี้ ถ้าใครสนใจก็โทรกริ้งกลางกริ้งกลางมาเดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้ตรงนี้นะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ มหาวิทยาลัยเกริกค่ะ ได้จัดการแถลงข่าวเปิดตัวหลักสูตรใหม่ หลักสูตรกอล์ฟเครือข่ายและธุรกิจมหาวิทยาลัยเกริกค่ะ หรือกทก.นะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรระยะสั้นค่ะ โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กระแสชนะวงศ์ค่ะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนชาติปทุมสวัสดิ์ประธานหลักสูตร และโปรชวรัตน์เขมรัตน์ผอ.หลักสูตรนะคะ มาร่วมกันแถลงข่าวและพูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรในเรื่องต่างๆค่ะ ค่ะ ภายในงานมีการแถลงข่าวด้วยนะคะ
มีแขกผู้มีเกียรติเนี่ย
ค่ะ
ได้เข้ามาฟังเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เพราะว่ามีคนสนใจเรียนกอล์ฟเนี่ยเรียนดีนะ เพราะว่าเหมือนเคยได้ยินว่าการเรียนกอล์ฟเนี่ยจะทำให้สมาธิดีมากเลยและเรียนกับโปรเชาด้วยยิ่งแบบน่าสนใจยิ่งขึ้นเลย
ค่ะ
ใครอยากเรียนกอล์ฟแบบเรียนเป็นตีเป็นดูลายเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็สนใจก็มาเรียนได้เลย 4 เดือนเท่านั้นคุณจะเป็นทุกอย่างเกี่ยวกับกอล์ฟเลย แล้วก็
ค่ะ
มาสมัครเรียนนะคะ เราจะมีของแถมให้มากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นถุงกอล์ฟให้ป่าวะ
ค่ะ
<laughs> ถุงกอล์ฟอะไรประมาณมีเสื้อมีหมวกมีร่มถ้าจำไม่ผิดนะแต่ถุงกอล์ฟเนี่ยซื้อเองนะ <laughs> แต่ว่าใครอยากได้แบบ กอล์ฟไม้กอล์ฟรุ่นไหนดีไม้พัดอะไรอย่างเงี้ยนะถามได้เลยเรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านกอล์ฟดูแลเต็มที่เลยใครอยากเป็นกอล์ฟนี่อาจจะได้ turn pro เป็นโปรเลย turn pro อาจจะได้
ค่ะ
ลองเป็นแบบทีมชาติได้เลย
ค่ะค่ะ
ลองมาดูนะคะถ้าใครสนใจก็มาดูได้เลยเรียนในสถานที่จริงด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะเรียนวันไหนบ้างคะพี่แนน
ตอนเรียนที่ไหนเอ่ยเดี๋ยวขอดูก่อน เรียนทฤษฎีนะคะทุกวันศุกร์ที่มหาวิทยาลัยค่ะแล้วก็ลงสนามจริงที่สนามกอล์ฟนอตปาร์คค่ะ
โอ้ค่ะน่าสนใจมากเลยค่ะพี่แนน
น่าสนใจมากว่ามีการออกรอบด้วย
ค่ะโอ้
สอนออกรอบอะไรตีกันผู้ผ้าเลยไม่ต้องกลัวผิวเสียนะคะเราจะได้ความรู้และได้สมาธิจากการเรียนกอล์ฟแน่นอน
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ถ้าใครสนใจก็ตรงนี้เลยใช่ค่ะโอเคค่ะพี่บุ๋มค่ะต่อไปค่ะ
ติดต่อตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะค่ะ ค่ะ เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ สาขาวิชาโลจิสติกส์คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัย KRIRK ค่ะ ได้จัดพิธีมอบเสื้อสาขาให้แก่นิสิตนักศึกษาของทางสาขา โดยสาขาวิชาโลจิสติกส์นะคะ ได้รับเกียรติจากท่านคณบดี รองคณบดี คณาจารย์ คณะบริหารธุรกิจค่ะ เข้าร่วมพิธี โดยมีท่านคณบดีคณะบริหารธุรกิจ ดร.พัชรวดีตรีชัยค่ะ เป็นประธานในพิธีและเป็นผู้มอบเสื้อประจำสาขาในปีนี้ให้กับน้องๆนักศึกษาด้วยค่ะ
ค่ะประชาสัมพันธ์
ค่ะประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะประชาสัมพันธ์จากมหาวิทยาลัย
ค่ะ
KRIRK นักศึกษาบัณฑิตเนาะ
ใช่ค่ะ
บัณฑิตควรฟังเอาไว้ค่ะพี่บุ๋มมีอะไรบ้างที่จะประกาศให้น้องได้รับฟังกัน
ค่ะ ค่ะก็คือว่าวันขอเชิญชวนบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษานะคะระหว่างปีการศึกษา
บัณฑิตใหม่
2560 ถึง 2562 ค่ะ
ค่ะ
ลงทะเบียนเข้าร่วมงานค่ะพี่แนนปัจฉิมนิเทศบัณฑิตประจำปี 2563 ค่ะในวันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายน 2563
ค่ะมันจะมีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะช่วงเช้าก็จะมาฟังรุ่นพี่ที่จบไปแล้วมีงานทำอะไรบ้างเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะเสวนาสั้นๆเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะแล้วก็ช่วงบ่ายไหมช่วงบ่าย หรือเปล่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะบูธรับสมัครงาน
ค่ะ
จาก
สำนักงานจัดหางาน
ใครค่ะสำนักงานจัดหางานแล้วก็ JobDB
ค่ะ
ค่ะก็จะมา
ออกบูธ
ออกบูธแนะนำการทำเรซูเม่การทำเวิร์กช็อปอะไรทั้งหลายแหล่นะคะก็น้องๆที่จบปี 60 ถึง 62 นะคะที่สนใจ ยังไม่มีงานทำหรือมีงานทำแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือเข้ามางานปัจฉิมกันเนาะจะได้มาพบปะกัน
ค่ะใช
มา
่
มีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันค่ะ
ค่ะ
โอเคใครอยากสมัครงานมีแน่นอนมีบูธมาเลยของ
ค่ะ
JobDB แน่นอนมีงานหลากหลายให้เลือกเลยใครสนใจสาขาไหนด้านไหน
ค่ะ
มีหมดโอเคก็มากันเยอะๆวันที่เท่าไหร่นะคะพี่
ค่ะ 29 ค่ะวันอาทิตย์ค่ะ
29ตั้งแต่กี่โมงคะ
เริ่มตั้งแต่นะคะ9โมงค่ะ
9 โมงเช้านะคะไปถึงเย็น
ค่ะ จนถึง 15 นาฬิกาค่ะ
ใช่เลยช่วงเย็นอาจจะมีบูธอะไรที่แบบมีของกินด้วยไหม หรือเปล่าเดี๋ยวก็มาดูกันเลยนะคะโอเคข่าวต่อไปค่ะอันนี้สำหรับบัณฑิตที่กำลังจะเข้าพิธีประสาท
มีค่ะมีของกินด้วย ค่ะ ประสาทปริญญาบัตร
ใช่ค่ะ
ค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะมหาวิทยาลัยเกริกค่ะได้เตรียมจัดงานพิธีประสาทปริญญาบัตรนะคะให้แก่นิสิตที่จบการศึกษาประจำปีการศึกษา 2561 ถึง 2562 ค่ะขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม 2564 โดยจะมีพิธีซ้อมย่อยรับปริญญาบัตรในวันเสาร์ที่ 23 มกราคม 2564 ณ ศูนย์ประชุมวิชาการนานาชาติมหาวิทยาลัยเกริกค่ะ มีกำหนดการรายงานตัวขึ้นทะเบียนบัณฑิตเพื่อเข้ารับปริญญาบัตรในวันเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2563 และวันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกานะคะ ณ ห้องทะเบียนชั้น 2 อาคารดร.เกริกค่ะ และมีการวัดตัวจองชุดครุยนะคะ วิทยาฐานะนะคะ ณ ห้องจัดเลี้ยง ห้องกระจกนะคะ อาคารเฉลิมพระเกียรติชั้น 1 ค่ะ
ประสาทปริญญาบัตรนะคะบัณฑิต การแต่งกายบัณฑิตนะคะแต่งกายตามเพศสภาพเลยใครเพศสภาพไหนก็แต่งแบบนั้นเลยนะคะไม่ต้องห่วงแล้วใครเป็นเพศที่3ก็แต่งตามเลยใส่กระโปรงใส่กางเกงแต่ต้องใส่ให้ถูกระเบียบนะคะโอเคใส่ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ใส่เป็นชุดสูท
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะใส่เนคไทเครื่องหมายติดให้ครบนะคะมีอะไรก็ติดให้หมดนะ ทรงผมก็มัดเหมือนเดิมให้มันเรียบร้อยเก็บผมผมดำนะคะผมเป็นสีดำนะคะรองเท้าคัชชูรองเท้าหนังเป็นสีดำนะคะโอเคแล้วก็ขอย้ำอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ
วันซ้อมรับปริญญาของเรานะคะคือวันที่23นะคะ23มกราคม2564นะคะ2564ที่ศูนย์ประชุมวิชาการนานาชาตินะคะบัณฑิตเราจะมีการถ่ายรูปหมู่ในวันที่23ด้วยนะคะก็ต้องแต่งหน้าแต่งตัวมาเนาะจะได้สวยๆกันก็คือถ่ายรูปหมู่ด้านข้างหน้าหน้าลานนะคะแล้วก็
ค่ะ
เวลาประมาณ 7 โมงเช้านะคะ 7 โมงเช้าก็ต้องมารวมตัวกันแล้วแล้วเราจะเรียกตามคณะนะคะแล้วก็จะเรียกเป็นจุดเป็นจุดก็คือต้องเข้าแถวในการถ่ายรูปหมู่นะคะวันที่23มกราคม2564
ใช่ค่ะ
ปีหน้านะคะวันจริงวันที่ 24 มกราคม 2564 วันอาทิตย์นะคะที่ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ที่ศูนย์ราชการนะคะก็ไปกันเช้าๆหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะแต่งตัวให้เรียบร้อย กระโปรงดำคัชชูดำรองเท้าดำชุดสูทสีดำเนคไทสีเขียวติดเครื่องหมายให้ครบนะคะแล้วก็ผู้เข้ารับปริญญาบัตรนะคะสามารถตรวจสอบรายชื่อบัณฑิตได้ทางหน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเกิดนะจ๊ะโอเค
ใช่ค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ มหาวิทยาลัยเกริกได้จัดงานการประชุมเกริกวิชาการระดับชาติ ประจำปี 2563 เรื่องการขับเคลื่อนงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม โดยได้รับเกียรติจากท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกริกเราค่ะ เป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้ และท่านยังได้ปาฐกถาพิเศษเรื่อง การสร้างความสมดุลวิถีชีวิตใหม่กับสภาวะเศรษฐกิจสังคมไทยนะคะ ให้แก่ผู้เข้าร่วมงานได้รับฟังกันอีกด้วยค่ะ และช่วงต่อมาได้รับเกียรติจากท่านดร.กนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งท่านก็เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกริกเราเช่นกันค่ะ บรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง นวัตกรรมการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมค่ะ ให้แก่ผู้เข้าร่วมประชุมฟังอีกด้วย บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น มีการจัดบอร์ดงานวิจัยเพื่อให้นิสิตนักศึกษานะคะ ได้นำผลงานวิจัยที่ทำมาโชว์ศักยภาพที่ตนเองมี มาเผยแพร่และตีพิมพ์งานผ่านโปสเตอร์ ที่นำมาโชว์ภายในงาน ในช่วงบ่ายได้มีการนำเสนอผลงานวิจัยตามห้องเรียนต่างๆ ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้นำเสนองานวิจัยเป็นจำนวนมากค่ะ
ครบแล้วเนาะตอนนี้ ไม่มีอะไรแล้วก็บัณฑิตนะคะ อย่าลืมเรื่องรับปริญญาของตัวเอง แล้วคนที่จบใหม่ก็อย่าลืมมางานปัจฉิมด้วยนะคะ แล้วตอนนี้หน้าหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยโควิดก็ยังอยู่กับเราต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังเป็นเพื่อนเคียงข้างเราเสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหน
ค่ะ
แมสก็ยังต้องใส่อยู่ก็ยังจำเป็นอยู่นะพี่บุ๋มเนาะ
ใช่ค่ะ
ล้างมือบ่อยๆนะคะ กินร้อนกินช้อนเราเอง อย่าประมาทนะคะ เพราะว่าประเทศอื่นนี่ก็ยังติดกันรัวๆเลย ประเทศไทยก็ยังไม่มีผู้ติดเชื้อนะคะ ก็ดูแลตัวเองให้ดีๆ
ค่ะเว้นระยะห่าง
นะคะ ใช่ แล้วก็ตอนนี้ฝุ่นมาอีกแล้ว PM 2.5 หน้ากากก็ยังสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ไปไหนมาไหนก็ ดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะจ๊ะ
ใช่
แล้วก็บัณฑิต
หน้ากากใส่ได้ทั้งกันโควิดและกันฝุ่น
ใช่กันฝุ่นใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บัณฑิตก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ
ใช่
ก่อนที่จะรับปริญญา แล้วก็โอเควันที่ 28 29 ก็อย่าลืม 28 29 พฤศจิกายนนี้นะคะ วันเสาร์อย่าลืมมารายงานตัวมาวัดตัว
ค่ะ
ตัด เขาเรียกว่าตัดชุดครุยหรือมาเช่าชุดครุยนะคะ
ใช่ค่ะ จองชุดครุย
ใช่ ถ้าไม่มาอาจจะไม่มีชุดครุยใส่นะคะ ด้วยความปรารถนาดีของพี่แนนแล้วก็พี่บุ๋ม
ใช่ค่ะแต่อย่าลืมมางานปัจฉิมด้วยนะคะ
ใช่ วันนั้นอาจจะมีบริการใครไม่มีช่างแต่งหน้าทำผมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีมาด้วย
ใช่ นี่ใช่ใช่
เดี๋ยวจะมี
มีละบูธออกร้านค่ะ
บูธ ใช่ก็มาหาได้เลย ถ้าใครยังแบบลังเลยังไม่มีช่างแต่งหน้าอะไรก็วันเสาร์ที่ 18 29 ก็จะมีด้วยบริการให้
ใช่ค่ะค่ะ
เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว ข่าวเก่าๆที่เราหายหน้าหายตาไปหลายอาทิตย์ก็ไปหาย้อนหลังที่ Facebook ของมหาวิทยาลัยเกิกนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ก็ ไปลืมกด Subscribe กันกด Subscribe YouTube เราด้วย แล้วก็กดไลค์ในเพจเราด้วยตามติดตามข่าวเราได้ในทั้งเพจ
ค่ะเว็บไซต์
เว็บไซต์
Facebook
ยูทูบเบอร์แล้วเราก็มีรายการอีกเพียบเลย เดี๋ยวให้พี่ปาล์มขึ้นตรงนี้เลยว่าเรามีรายการอะไรบ้างเนาะรายการที่แบบสาระและก็ ไร้สาระ
<laughs>
แต่ก็ยังมีสาระอยู่ในนั้นเนาะใครอยากรู้จักมอเกิกเรายิ่งขึ้นเราก็ไปดูได้เลยว่าเราจะมีจากรายการนี้เลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะศิษย์เก่า ไม่ว่าจะรอบรั้วไม่ว่าจะเมาส์มอย ไม่ว่าจะเกิกจะเห็นหน้าน่ารักน่ารักของพี่แนนแล้วก็พี่หมูโผล่มาโอเคเนอะเดี๋ยวพี่ปาล์มก็จะจัด
ใช่ ค่ะ ใช่
เรียงให้พี่ปาล์มอย่าลืมนะพี่ปาล์มใส่ลิงก์โอเค แล้วก็อย่าลืมเนาะ
<laughs>
subscribe เราด้วย
ใช่
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะจ้าอย่าลืม
ค่ะ
เดี๋ยวจะลืมหน้าพวกเราซะก่อน
ค่ะ ใช่
<laughs> สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วไปดีกว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
พี่บุ๋มฝากหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าพี่บุ๋ม
พี่แนนค่ะ
ค่ะขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ ไม่รู้อาทิตย์หน้าจะอยู่หรือเปล่านะ <laughs> จะมาอยู่ <laughs> บางทีก็งานยุ่งเนาะ
ใช่ค่ะยุ่งมากเลยบ๊ายบาย
โอเคไปละ